สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่อายุครบ 60 ปีไปแล้วนะครับ และท่านกำลังจะพ้นจากตำแหน่งในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 อันเนื่องมาจากการประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งของกกต.นะครับ ทำไมจึงจะต้องรีบลงทะเบียนนะครับ ก็หมายความว่าวันนี้นะครับ ถึงแม้ท่านจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่ได้รับเลือกตั้งก็ตามเนี่ยเมื่อท่านพ้นจากตำแหน่งไปแล้วและอายุครบ 60 ปี ถ้าท่านลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ย ใน หลังจากท่านพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคมเนี่ยท่านก็จะได้รับสิทธิ์รับเงินทันทีนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยนะครับท่านจะต้องลงทะเบียนภายในเดือนกันยายน 2564 นะครับ ภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ เนื่องจากว่าเป็นปีงบประมาณ 2564 ซึ่งเมื่อเราลงทะเบียนแล้วนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอายุครบ 60 ปีไปแล้วนะครับ และพ้นจากตำแหน่งนายกหรือสมาชิก จะสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ก็ตามเนี่ยวันนี้ท่านลงทะเบียนไว้ก่อน รักษาสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป ท่านจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ทีนี้ถ้าเรารอให้เราพ้นจากตำแหน่งซะก่อนนะครับ ก็คือ เลยวันที่ 30 กันยายนนี้ไปแล้ว ไปถึงวันที่ 1 เนี่ย เขา มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยแล้วท่านพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับแล้วท่านไปลงทะเบียน ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยท่านก็จะได้รับสิทธิ์เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับใน ตุลาคมปี 65 เป็นต้นไป ก็หมายความว่าท่านจะเสียสิทธิ์ไป 1 ปีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าเสียดายนะครับ ถ้าเรา พลาดโอกาสนะครับไม่ลงทะเบียนภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ยแล้วเลยไปเดือนหน้าเดือนตุลาคม ท่านจะเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพไปอีก 1 ปีนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพแล้วได้รับเลือกตั้งกลับเข้ามาจะเป็นอย่างไร ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ถ้าลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยภายในเดือนกันยายน ท่านจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา 3 เดือนนะครับ แล้วถ้าท่านได้รับเลือกตั้งกลับเข้ามาใหม่ ก็ยกเลิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปเท่านั้นเองนะครับ ไม่ผิดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นใน 3 เดือนเนี่ยที่ท่านพ้นจากตำแหน่งนะครับ แล้วท่านก็อายุครบ 60 ปีแล้ว ก็ลงทะเบียนภายในเดือนกันยายนนี้ จะได้รับเงินไป 3 เดือนนะครับ 3 เดือนนี้เนี่ยถ้าประกาศผลการเลือกตั้งกลับเข้ามา ทำหน้าที่เป็นนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ยกเลิกเบี้ยยังชีพไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้รับเลือกตั้งท่านก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพไปเรื่อยๆนะครับตลอดนะครับจนกว่า ท่านจะไปเลือกตั้งใหม่และกลับเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รีบรักษาสิทธิ์นะครับเหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ รีบ ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพภายใน30 กันยายนนี้จะได้รับเงินตั้งแต่ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ